ชิโตระใส่หน้ากากด้วยล่ะ มลพิษในอากาศที่นี่ต่อให้เป็นหุ่นยนต์มันก็ก่อตัวในปอดด้วยเหมือนกันนะ ถึงซูโอ พวกเรามาถึงเขตที่มีสารปนเปื้อนแล้ว ที่เป็นสถานีวิจัยที่ให้กำเนิดพวกเรา เบาะแสของตัวฉันทั้งต้นแบบและรากฐานต่างก็อยู่ที่นี่ ตั้งแต่ที่ฉันถูกสร้างมา ก็มีความทรงจำถึงสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอยู่ ภาพที่เห็นนั้นเป็นที่ไหน ภาพนั้นเป็นความทรงจำของใคร การที่หาคำตอบนั้น มันก็เหมือนกับการที่ฉันกำลังตามหาตัวตนของตัวเอง ต้นซีดเผือก ตอนที่ 9 เขตมลภาวะออร์แกนิก ใบของต้นซีดเผือกจะร่วงลงมาไม่มีวันหยุดราวกับสายฝน ไม่มีอินทรีย์สารใดที่ดำรงอยู่ในพื้นที่นี้ได้ เว้นก็แต่ต้นไม้พวกนี้ เขตชานเมืองนั้นปลอดภัยกันหมดแล้ว จะมีแต่ในตัวเมืองเท่านั้นที่ยังปนเปื้อนอยู่ คิดคิดดูแล้วก็ยังมีหลายเมืองในโลกนี้ที่เป็นแบบนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ซึสุถึงที่แล้ว สำนักงานหลักของเขต หวังว่าจะมีเบาะแสอะไรอยู่บ้างนะ ไปเถอะ ชิโตระ ฉันเห็นใครบางคน ยกมือขึ้นซะ หากเข้ามาใกล้จะถือว่าไม่เป็นมิตร นั่นมันคำพูดของทางนี้ เจ้าไร้ชีวิต วางอาวุธลงและปล่อยตัวคนผู้นั้นมาโดยทันที หน้าที่ของฉันคือการปกป้องมนุษย์ แอนดรอย วางอาวุธซะ เจ้าไร้ชีวิต มิฉะนั้นจะเปิดฉากยิง ชิโตระอย่ายิงนะ แบบนั้นจะถูกจัดเป็นภัยคุกคามแน่ พวกเขาจะยิงก็ต่อเมื่อเราทำตัวเป็นภัยคุกคามจริงๆเท่านั้น แอนดรอย ฉันคือมนุษย์คนเดียวที่นี่ ฉะนั้นฉันจึงมีอำนาจสูงที่สุด ขอสั่งให้วางอาวุธลงซะ พวกเรากำลังตกอยู่ในภาวะฉุกเฉิน ฉะนั้นการที่จะให้คนคนนี้ลดอาวุธลง มีเพียงฉันเท่านั้นที่จะสั่งการได้ นอกจากนี้ตามที่ฉันได้บอกไป การหันปืนมาทางฉันก็นับว่าเป็นภัยคุกคามแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงขอสั่งห้ามไม่ให้ยิงโดยเด็ดขาด รับทราบคำสั่ง อย่างที่บอกจริงๆด้วย ค่อยยังชั่วที่จบแบบนี้ คุณคงจะลืมไปแล้วสินะ ที่แห่งนี้ เธอคือ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันวิทยาการ แม้ว่าคนอื่นจะจากหายไปจากที่นี่หมดแล้ว แต่ฉันถูกสั่งการให้ลาดตระเวนปกป้องที่นี่เอาไว้ กำลังรออยู่เลยค่ะ มนุษย์ จุดประสงค์ของพวกเราก็คือรับใช้มนุษย์ ถ้าคุณประสงค์จะเข้าไปภายใน โปรดให้ฉันได้ติดตามไปด้วย เอาไงดีล่ะ ไม่น่าจะเป็นไรนะ AI มักจะติดตามมนุษย์ไม่ได้ทำอันตรายอะไรพวกเขาด้วย ยิ่งกว่านั้นเธอยังมีอำนาจสูงที่สุดด้วย เพราะงั้นก็น่าจะดีถ้าจะให้เขานำทางให้ ถ้าหากว่าเกิดเหตุให้จะต้องต่อสู้กันแล้วก็ ฉันจะจัดการเขาเอง ก็ได้ ฉันอนุญาต แต่ขอสั่งห้ามไม่ให้ทำร้ายชิโตระโดยเด็ดขาด แล้วก็ขอมอบหมายให้นำทาง แล้วก็ช่วยให้ข้อมูลที่นี่ด้วย ขอบคุณค่ะ ภายในนี้ความเข้มข้นของสารปนเปื้อนค่อนข้างเบาบาง ไม่เป็นผลอันตรายต่อร่างกายมนุษย์แน่นอนค่ะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ขอถามได้ไหมคะ ว่าทำไมถึงมาที่นี่ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่ามีอะไรคุ้มค่ากับการเสี่ยงมาที่นี่ สิ่งไร้ชีวิตนั้นไม่ใช่พันธมิตรของมนุษย์ เพราะว่าพวกเขานั้นไม่ได้มีไม่ควรทำร้ายมนุษย์อยู่ในกฎเหล็กของพวกเขา การตัดสินใจนั้นพวกเราจะเป็นคนเลือกเอง สิ่งที่พวกเราทำได้ในตอนนั้น ก็มีแค่ให้อภัยคนที่เคยโจมตีเราก็เท่านั้น พวกเขานั้นไม่สามารถไว้ใจได้ โอกาสที่จะเกิดขึ้นไม่มีวันเป็นศูนย์ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ที่เขาพูดมาก็ถูกเหมือนกัน ฉันยอมรับไม่ได้หรอก ห้องเก็บฐานข้อมูลต้องเดินไปต่ออีกหน่อย ที่นี่คือห้องเก็บของที่มีอาหารเก็บอยู่ ต้องการสักหน่อยไหมคะ เอาไปได้งั้นเหรอ ค่ะ มันเป็นเสบียงของมนุษย์อยู่แล้ว โอเค งั้นก็ ง่ำ เพียงแค่แท่งเดียวก็มีสารอาหารที่จำเป็นอยู่ครบถ้วนเลยนะคะ ซูโอะนี่สุดยอดไปเลยนะ มีแค่ช็อกโกแลตแท่งเดียวเป็นอาหารเที่ยงนี่น่าเศร้าจัง ซูโอะ ชื่อของหุ่นยนต์ที่เจอก่อนที่จะมาที่นี่น่ะ เธอทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรา และก็บอกว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากอีกด้วย แต่ก็ขอบคุณสำหรับอาหารนะ ดีใจมากๆเลยล่ะ ฉันขอข้อมูล รูปภาพ แผนที่ แล้วก็ข้อมูลจีโนมที่ถูกเก็บไว้ทั้งหมด เปิดขึ้นมาทั้งหมดในทีเดียวเลย ไม่มีอยู่เลย คุณกำลังเดินทางตามหาข้อมูลพวกนี้อยู่เหรอคะ ใช่ ฉันกำลังตามหาที่ที่หนึ่ง เป็นภาพที่อยู่ในหัวของฉัน ฉันเคยคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่ไม่มีที่มา เพราะตัวฉันไม่เคยออกจากสถานีวิจัยมาก่อน แล้วก็มารู้ทีหลังว่ามันเป็นภาพของสถานที่สถานที่หนึ่ง มันเป็นปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่มีทุ่งดอกไม้อยู่ข้างใน แล้วฉันก็ยืนอยู่ใจกลางท่ามกลางดอกไม้พวกนั้น ฉันอยากจะตามหาว่าสถานที่นั่นมันอยู่ที่ไหน มันใช่ความทรงจำของคนที่ฉันใช้เป็นรากฐานหรือเปล่า หรือต่อให้ไม่ใช่ หากมันเป็นของคนอื่น ฉันก็อยากจะไปที่นั่น แล้วก็เห็นด้วยตาของตัวฉันเอง ที่แบบนั้นไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ ความทรงจำนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาทางการแพทย์สำหรับร่างโคลน มันถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาสภาพจิตใจของร่างโคลนในระยะที่อยู่ในระยะตัวอ่อน มันเป็นข้อมูลเพื่อที่ใช้เพื่อให้อารมณ์สงบนิ่งและผ่อนคลายกับตัวอ่อน นั่นคือจุดประสงค์เดียวของมัน จริงเหรอ ค่ะ ตามความเป็นจริง มันไม่ใช่ของจริง เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ซุสุ โตระ ขอโทษนะ ดันพามากับการเดินทางที่เปล่าประโยชน์ซะได้ ฉันร้องเพลงได้นะคะ ฉันรู้อยู่หลายวิธีที่จะช่วยบรรเทาความเครียดได้ค่ะ ฉันรู้จักเรื่องเล่าอยู่หลายเรื่อง พร้อมที่จะเล่าให้คุณฟังได้ทุกวัน ในห้องสมุดก็มีวิดีโอเกมให้คุณได้เล่นอยู่มากมาย ที่นี่มีอะไรตั้งมากมายให้คุณทำ ดังนั้นแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องออกไปเผชิญอันตรายข้างนอกนั้นเลยค่ะ ฉันมีประโยชน์ต่อคุณแน่นอนค่ะ ฉันสามารถทำตามทุกคำขอที่คุณต้องการ ฉันจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของคุณ ถ้าหากคุณต้องการภาพถ่ายสถานที่นี่เป็นคลังข้อมูลสำคัญสำหรับหัวข้อนั้นในยุคก่อนค่ะ อันบนซ้ายขยายรูปที่ 156 ที อาจจะเป็นอันนั้นก็ได้ ขอร้องละ ฉันอยากจะตามหาที่อยู่ในความทรงจำของฉัน ฉันจะเชื่อฟังคำสั่งของคุณ ฉัน จะปกป้องมนุษย์ ต้องการที่จะค้นหาสถานที่ในความทรงจำใช่หรือไม่ การออกจากสถานที่แห่งนี้เป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ ฉันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณนะคะ โปรดอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ พวกเราหวังมอบความสุขให้กับ มนุษย์ได้ ตัวฉันฝันไม่ได้ค่ะ สิ่งที่ฉันตัวประมวลเกิดการผิดพลาด การสั่งสอนเกิดการทับซ้อน คำเตือน การประมวลทั้งหมดหยุดชะงัก กำลังเข้าสู่ safe mode เกิดข้อผิดพลาด การเริ่มต้นใหม่เกิดข้อผิดพลาด ทำได้มีเพียง ตัวคุณน่ะฝันได้หรือเปล่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที ไม่ต้องกลัว ฉันก็รู้สึกดีใจนะที่เธอจัดการเขาได้ แต่ฉันก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่จัดการเขาไป ฉันสับสนไปหมดแล้ว ทั้งสองอย่างนั้นมันเป็นความรู้สึกของเธอ รักษามันเอาไว้ให้ดีล่ะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเกิดการขัดแย้งภายในคำสั่งที่เธอให้ ระหว่างการปกป้องและช่วยเหลือมนุษย์ กับปฏิบัติตามที่มนุษย์สั่งอย่างเคร่งครัด AI น่ะถูกกำหนดมาให้ช่วย support มนุษย์ แต่กฎที่เหนือกว่าการทำตามประสงค์ของมนุษย์ คือการปกป้องเธอโดยการล็อกห้องห้องนี้เอาไว้ เพราะว่ามีการ error หนึ่งเกิดขึ้น error ก็เลยเกิดขึ้นเรื่อยๆ AI ก็เลยพยายามทำลายตัวเองเพื่อลบ error นั้นหายไป แต่ AI นั้นไม่สามารถที่จะฆ่าตัวตายได้ การฆ่าตัวตายเป็นการละเมิดกฎเหล็กที่มี มันเป็นสิ่งที่พวกเรามีเหมือนกัน เขาหน้าเหมือนกันกับฉันเลย ภาพที่เหลืออยู่ในฐานข้อมูลเป็นภาพสถานที่เดียวกันที่อยู่ในหุ่นแอนดรอยด์และคนที่แอนดรอยด์รออยู่นั้น สถานที่เดียวกัน เหมือนกับความทรงจำ มันเป็นของจริง ความทรงจำของฉัน เธอจะออกตามหาที่ที่นั่นกับฉันไหม ของมันแน่อยู่แล้ว ออกตามหาสถานที่ในความทรงจำทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าหลังจากตามหาเจอแล้วจะทำอะไรต่อ พอได้เห็นที่ที่นั่นด้วยตาของตัวเองแล้ว การเดินทางของฉันก็จะจบลงอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่การเที่ยวเล่น อาจจะเป็นการรื้อฟื้นตัวฉันก็ได้ละมั้ง แล้วเรากลับได้เกิดใหม่แล้วมั้ง ไม่มีอะไรหรอก การออกตามหาให้เจอที่ที่นั่นด้วยตาของตัวเอง ก็เหมือนกับการตามหาความทรงจำของตัวของฉันเอง ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ไว้ถึงตอนนั้นค่อยคิดอีกทีก็แล้วกัน แย่ละสิ ข้อมูลพิกัดเสียซะแล้ว กู้คืนก็ไม่ได้ด้วย ดูเหมือนจะค้นหาจากพื้นที่ที่ตรงกันก็ไม่ได้เหมือนกัน ที่ที่เราสามารถหาข้อมูลแผนที่ได้แบบเรียลไทม์และความแม่นยำสูงได้ ที่แบบนั้นก็มีอยู่แค่ ห้องสมุดแห่งชาติในเมืองหลวงเท่านั้น หนาว ปิดหน้าต่างหน่อย อยากจะหาอะไรอุ่นๆกินแล้วเนี่ย หิวอีกแล้วเหรอ ฉันอยู่ในวัยกำลังโตนะ รู้ไหม